มากลับมาอีกครั้งแม่ฟ้ามืดเหมือนกันเหมือนเดิมนะคะ แต่ตอนนี้ไม่ใช่หกโมงเช้าค่ะ แต่เป็นวันเดียวกันตอนนี้ก็ประมาณหกโมงยี่สิบคือจริงๆแล้ว เย็นนี้ไม่มีอะไรทำแต่ว่าบังเอิญเชฟร้านเก่าอ่ะ ที่เคยทำเมื่อร้านไปร้านพิซซ่าเพิ่งออกไปเมื่อสามสี่ที่ที่แล้ว แต่แบบอารมณ์แบบว่าเด็กขาดคนไงเลยโทรมาตามให้มาช่วย ก็ดีไม่มีตังค์พอดีว่ะ นี่ก็เป็นเป็นร้านที่เราทำนะ อันนี้คือหน้าร้านนี่หน้าร้าน เดี๋ยวก็ร้านก็น่ารักพอสมควร เดี๋ยวเราจะพาไปดูอ่าเราจะไปจอดจักรยานละ เดี๋ยวพาเข้าไปหลังร้านกันว่าเป็นยังไง หลังร้านก็ค่อนข้างมืดนิดนึงนะ ก็เริ่มงานหกโมงครึ่งนี่ก็ประมาณหกโมงยี่สิบละอ๋อแดน ฮัลโหลวู้เมื่อกี้ก็เป็นแดนก็เป็นเชฟทำที่นี่ นี่ที่จอดจักรยานของเรา โอ้ย คือเป็นร้านพิซซ่าที่ใช้ใช้ฟืน ก็นี่ก็เป็นที่เก็บฟืน นี่ก็เป็นบรรยากาศหลังร้านนะ อันนี้เป็น cool room ไปเข้าไป say hello เชฟกัน นี่เป็นไง ฮัลโหล Welcome back everyone. Say hi say hi say hi. อีเก็บอู้โจดี Lucky
ไอ้กิฟ
อู้ and sexy, the most sexy chef in the world, Uncle Robbie. <laughs> นี่ my section, my section.
Yeah, your section tonight, hurry up.
Woo. Okay, it's time to say goodbye.